ระหว่างชปสิบสองนายกับ อี ยู ดี จะทำกันยังไงแค่นั้น ที่จริงมันไม่ง่ายอย่างนี้นะครับ ชั่วโมงนี้ไวสุดแล้ว และการเข้านิรภัยต่อวัตถุต้องสงสัยที่จริงไม่เข้าไวอย่างนี้ จะดูเวลาก่อน เหมือนดูฤกษ์อะ นาฬิกาตรงไม่เข้าห้านาทีไม่เข้าครึ่งชั่วโมงไม่เข้าเข้าใจเนาะ เพราะเป็นการป้องกันการตั้งเวลา แต่บางทีบางชุดมาก็เข้าเลยอะไรคือเราคุยกันมาแล้วในรถ ถ้าแบบนี้อย่าไปจำนี้เป็นหน้างานของ อี ยู ดี เนาะ เข้าใจไหม ครับโอเคครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมครับอย่างหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับ เมื่อกี้อาจจะนะครับมีนะครับบางนายมาสอบถามนะครับ ว่า ในตอนที่ อี ยู ดี เข้าไปทำการนิรภัย ชปจะต้องมีคนนำพาเข้าไปไหมอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ในขั้นตอนนี้ไม่ต้องนะครับ ในขั้นตอนนี้ไม่ต้อง เพราะว่าเราจะซักถามกับหัวหน้าชุดนะครับ แนะนำนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ คนที่เห็นคนแรกน่ะ เป็นคนมา มากับหัวหน้าชุดเลยก็ได้นะครับ มาบอกที่ทางชี้ให้เห็นชัดเจนว่าอยู่บริเวณนี้นะครับ มันก็จะเข้า สาม ดี นะครับ ที่อาจารย์ท่านบอกเมื่อเช้านะครับ description นะครับ direction แล้วก็ distance นะครับ ระยะทางนะครับ เราต้องบอกให้รายละเอียดให้ชัดเจนนะครับนี่นี่นี่ในส่วนที่พวกท่านจะต้องยึดปฏิบัติจริงๆนะครับ ในส่วนหน้างานของ อี ดี พวกท่านไม่ต้องไปจำภาพนี้นะครับ พอ ผมซักถามข้อมูล สาม ดี ห้า ซี พวกท่านครบปุ๊บรายละเอียดครบคนที่เจอคนแรกอะไรยังไงรายละเอียดบอกมาให้ครบนะครับ เดี๋ยว ภารกิจหน้างานต่อไป อี ดี เขาก็จะดำเนินการเขาเองนะครับ พอเขาดำเนินการเสร็จเสร็จเขาก็จะตัดจบพวกคุณก็จะไปกิจใหม่ต่อนะครับ พอจะเข้าใจนะครับ นะครับ
ครับก็เป็น